สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Lab เอ่อ DVWS Node เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเล่นช่องโหว่ Unsafe Deserialization นะคะ ซึ่งเอ่อเดี๋ยวจะไปลองทำการใช้ตัว payload นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับการที่ตัวเอ่อระบบเนี่ยเอ่อนำตัวสิ่งที่เรา serialize เข้าไปใส่เข้าไปในระบบใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าปกติอาจจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อมีการนำไป deserialize ในในตัวระบบต่อนะคะ ก็มันทำให้เกิดการ deserialize ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นช่องโหว่ ทีนี้เอ่อจะเป็น อ๋อ ในส่วนของการ export มันเราก็จะมาทำการเข้าสู่ระบบก่อนด้วย user ธรรมดาก็ได้ จากนั้นเราล็อกอินเข้าไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน Passphrase Generator ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาลองทำการสร้างตัว passphrase ก่อนนะคะ นี่เราสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เราจะมากด generate ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กด save passphrase อ่า ทีเนี้ยเราก็ refresh มันสักทีนึงอ้าวจริงอยู่นะมันจะเออนิดนึง อ่ะ โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราลองกด export อ่า มันก็จะขึ้น passphrase ที่เราได้ gen ไว้ทั้งหมดนะคะ ทีนี้เรากลับมาดูที่ตัว Burp จะสังเกตว่าเอ่อมันไม่มี มันไม่มีเส้นที่เป็นเส้น passphrase ตัว export ที่เรา gen ออกมานะคะ ทีนี้วิธีวิธีแบบเอ่อเราจะดูบางทีมันอาจจะเป็นไฟล์อื่นที่นอกเหนือจากที่เราเอ่อทำการฟิลเตอร์ไว้นะคะ เราก็อยากจะดูไฟล์อื่นที่มันนอกเหนือหรือข้อมูลอื่นๆที่มันนอกเหนือนะคะ มันเราก็จะต้องไปทำการเซตนะคะ อันนี้มันจะไม่ได้โชว์ทั้งหมด อันนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็น filter setting ถ้าเรากดคลิกตรงที่ว่างๆนี้นะคะ ที่มันอยู่ในช่องฟิลเตอร์นะคะหนึ่งที มันก็จะมีโชว์ขึ้นมา หลังจากนั้นให้เรากดติ๊กให้หมดเลยนะคะ จากนั้นกด apply and close อ่าจะสังเกตว่าตอนนี้นะคะ มันก็จะมี เอ่อ เอ พี ไอ เส้น export โผล่มาให้เราเห็นแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำการ setting ไปเมื่อกี้นี้ ค่ะถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการ copy ตัว payload นะคะ ที่ได้จากตัว solution ของ DVWS Node นะคะ ที่เว็บนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาที่หน้าเว็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ copy ตัว payload นี้นะคะ โดยเอ่อเราจะทำการใช้คำสั่ง id นะคะ ก็คือดู id แล้วก็ใช้คำสั่ง cat นะคะ ตามนี้นะคะ ก็คือ cat ไฟล์ passwd นะคะนะคะ ก็ทำการ copy ตัว payload นะคะ ค่ะหลังจากที่เราทำการ copy payload มานะคะ แล้วก็เราก็กลับมาที่ตัวหน้า Passphrase Generator ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะกดปุ่ม export to P D F นะคะ เราไปทำการ intercept request ก่อนนะคะ จากนั้นให้เรากด export นะคะมันก็จะมี request มา ทีนี้ให้เราทำการคลุมนะคะคลุมทั้งหมดนะคะ ให้คลุมเฉพาะข้อข้อมูลนะคะที่อยู่ใน double quote นะคะ ตัว double quote ไม่ต้องคลุมนะคะ จากนั้นก็จะเห็นว่าทางด้านขวามือเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็นตัว base หกสิบสี่ นะคะ ที่ทำการ encode ไว้ก็คือตัวนี้นะคะที่อยู่ข้างในข้อมูล double quote นะคะ ทีเนี้ยพอ decode ออกมาใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็น decode base หกสิบสี่ ใช่ไหมคะ พอ decode ออกมา มันก็จะมีพวก U R L H T M L อะไรพวกนี้ พอ decode ออกมา มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นตัว passphrase แล้วก็บอกว่าเป็นของ reminder ตัวไหนบ้างนะคะ ทีนี้เราจะทำการคลุมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทำการ Control V ที่เราได้ทำการ copy ตัว payload มาก่อนหน้านี้ จากนั้นนะคะเราทำการกด apply change อ่าเพื่อที่จะทำให้ตัว payload ที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็น encode ในรูปแบบของคำสั่งนี้นะคะ ก็คือเอาคำสั่งนี้กด apply change แล้วมันก็จะ encode เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ก็คือตัวนี้นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการกด forward หรือ intercept on ไปก็ได้นะคะ อันนี้ก็มาที่ history ค่ะ แล้วก็ไปดูนะคะ อ่า โอเค ใน เอ่อ ในที่นี้นะคะ มันจะไม่ส่งข้อมูล มันจะไม่ส่งข้อมูลตอบกลับมาให้เราดูนะคะ ถามว่า เอ่อ แล้วเรา จากที่เรา จากที่เราเล่นเนี่ย มันจะไม่มี เอ่อ ตัว response เดี๋ยวขอดูตัว hex ก่อน ใน hex มีหรือเปล่า ใน hex ก็ไม่มีให้ดูนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ ข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง เราอ่านไม่ออก ตรงนี้ก็ไม่น่า ไม่น่าใช่ที่จะเป็นข้อมูล ถ้ามันแสดงมันน่าจะแสดงเลย น่าจะไม่ได้แบบอยู่ในรูปของ encode ใดๆ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัว serial ตัวเนี้ยที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันทำการ execute แล้วก็ให้เรากลับมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เรากลับมาดูที่ log นะคะ จะสังเกตว่าตัว log เนี่ยก็จะมีการแสดงตรงนี้นะคะ ยู ไอ ดี จี ไอ ดี อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเอ่อได้จากคำสั่งที่เราเอ่อใช้ id นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือได้จากที่เราใช้คำสั่ง cat etc passwd นะคะ ก็จะโชว์ข้อมูลตรงนี้มานะคะ ก็คือหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราคำสั่งที่เราทำการ serialize ไปแล้วเนี่ย ก็คือตัวนี้นะคะ มันทำการตอบกลับมาแล้ว แล้วก็เอ่อถ้าเราอยากให้มันตอบกลับมาเนี่ย ก็สามารถดัดแปลง ดัดแปลงเป็นอ่า serialize ที่อ่าให้มันมีการตอบกลับมาที่ที่ตัวเครื่องเรานะคะ แต่อาจจะต้องทำการดัดแปลง payload ตรงตรงนี้นิดนึงนะคะ ซึ่งเราลองทำไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้เอามาโชว์ให้ดูนะคะ เพราะว่ามันก็ต้องมีการเอ่อเขียนเขียนโค้ดนะคะ สร้างโค้ดเขียนไฟล์ขึ้นมา แล้วก็ทำการเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์รอรับไว้ แล้วก็ให้มันทำการส่งกลับเข้ามา อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง payload ในในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราทำสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามาแสดงให้ดูนะคะ ตอนแรกเราเข้าใจว่ามันมันทำสำเร็จแล้ว แต่พอดูจริงๆมันมันยังไม่ได้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้เอามาแสดงให้ดู ก็เลยจะสอนแค่ว่า เออ แล้วจะดูยังไงในเมื่อตัวที่มันตอบกลับมาเนี่ย มันไม่มี Data อะไรเลย ก็เลยให้ไปดูตรงที่ตัวตัว log นี้แทนนะคะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้คำสั่ง id ดูนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง id นะคะ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งก็คือ อ่า อันนี้เป็นของคำสั่ง cat etc passwd นะคะ ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้นะคะ เป็นของคำสั่งนี้ก็ ถ้าในตัว payload ที่เราใช้ เราก็จะมีการใช้อ่านี่นะคะ id ก็จะมีการใช้ id ตรงนี้นะคะปึ๊บแล้วก็ id นี้ แล้วก็ใช้ semicolon นะคะ ก็คือเราจะซ้อนคำสั่งนะคะ นอกจากเราจะสั่งให้มันอ่าอ่านไอตัวค่าของคำสั่ง id มาแล้วก็ยังสั่งให้มัน cat นะคะ passwd ออกมาอีกก็คือซ้อนได้สองซ้อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทำการสั่งแบบการส่งคำสั่งแบบซ้อนคำสั่ง อ่ะ โอเค เราใช้คำสั่ง id แล้วก็ cat อันนี้อีกทีหนึ่งมันก็จะได้มาสองมันก็จะได้มาข้อมูลมาสองส่วน อย่างที่เราทำให้ดูคือคำสั่งนี้ทำจบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง ลองทำคำสั่งซ้อนแล้วกันแล้วก็ อ่า ก็อย่าง อย่างอันนี้นะคะ ที่เราทำให้ดูก็คือทำคำสั่งซ้อนคำสั่งนะคะ มันก็จะอ่านข้อมูลของ ยู ไอ ดี มันก็จะมีข้อมูลของ ยู ไอ ดี แสดงไอ้ของ id แสดงมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีคำสั่งตรงนี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นคำสั่ง cat passwd แสดงออกมาให้เห็น ก็สำหรับช่องโหว่นี้นะคะ อ่า Unsafe Deserialization ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอย่างอื่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูต่อนะคะ ก็ไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราในการเป็นกำลังใจให้เราทำช่องต่อไปด้วยนะคะ ก็สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย。